สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการสอนวิธีการติดตั้งเจ้าตัวนี้นะครับผม Wifi Display Dongle นะครับผมตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมข้อดีของมัน ก็คือ มันสามารถรับสัญญาณ Wi-Fi และกระจายได้แรงกว่าตัวก่อนหน้านี้ที่เคยเอามาขายอย่างพวก Anycast อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มาดูที่หน้าตานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นี่ครับผมเป็นแท่งเหมือน USB ขนาด ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีสาย ครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีแค่เป็นสายเอาไว้ต่อมี USB เสียบไฟแค่นั้นเอง นะครับผมตัวนี้ ก็ใช้งานปกติเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็ ตัวนี้จะถอดมาเป็นหัว HDMI นะครับผม ส่วนนี้ก็เป็น USB ไว้เสียบไฟเลี้ยงนะครับ เราก็ทำการติดตั้งกันเลยนะครับ โอเคครับผม รอสักครู่นะครับผม ครับโอเคมาแล้วครับผม ขั้นตอนการติดตั้งนะครับผม ก็คือ ให้เราเข้าที่ เว็บไซต์นะครับผมเป็นเว็บไซต์ตามIP ที่ติดอยู่ ด้านบนนะครับผมคือตอนแรกเลยครับมันจะเป็น 192.168.49.1 นะครับแต่พอดีตัวนี้ผมเซตค่าไว้แล้วแต่เดี๋ยวผมจะ ล้างค่ามันเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตั้งแต่แรกว่า เซตยังไงนะครับผม โอเคนี่ผมกำลัง ล้างค่าเน็ตอยู่นะครับผม ให้มันนะครับมันจะขึ้นมา นี่เลย 192.168.49.1 นะครับผม ก็แรกเริ่มเดิมทีให้เราเข้ามาที่ Wi-Fi ก่อน โอเคเลือกที่ Dongle ปึ๊บ เสร็จแล้ว เราก็เข้าเน็ตเลยครับผม ไปที่ 192.168.49.1 นี่ครับตามนี้แล้วก็ไปเข้าเลย นะครับสังเกตดูนะครับผมโอเคพอเข้ามาปุ๊บหน้าตาตอนแรกจะมีอย่างนี้ให้เลือกอันแรกนะครับเป็น Wi-Fi เลือกสแกน ปึ๊บ ครับ กดสแกนปุ๊บมันก็จะรอสักแป๊บหนึ่งมันจะสแกนหา Wi-Fi ของเรานะครับผม สักครู่ทำไมไม่ <coughs> โอเคมาแล้ว คราวนี้อย่างของผมเนี่ยก็ใช้เป็นตัวนี้อยู่ผมก็เลือกไปเลยโอเคเดี๋ยวผมขอใส่รหัสผ่านกันนะครับ โอเค คราวนี้หลังจากเราใส่ รหัสผ่านไปใช่ครับตรงสังเกตที่จอครับมันจะ reboot หน้าจอใหม่ คือตัว dongle นะครับมันจะ reboot รอสักครู่นะครับผม โอเคมาแล้ว ครับผม สังเกตนะครับว่าข้างหลังนะครับ จะมีชื่อ Wi-Fi ของเราที่ใช้อยู่ขึ้นมาแล้วแสดงว่าเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วและ IP ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็น IP ของเน็ต ของเรา Wi-Fi ของเราครับผม เสร็จแล้วการใช้งานต่อไปนี้ก็ง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่ นี่ครับสไลด์ขึ้นมาครับปึ๊บ เลือกไปที่การสะท้อนภาพปึ๊บเนี่ยครับก็จะเจอคำว่า dongle กดเข้าไปเลย โอเค เรียบร้อยภาพตัดมาแล้วปึ๊บคราวนี้เราก็เล่นได้เลย YouTube หรือจะ อะไรเล่นได้หมดตอนนี้ เนี่ยครับ เนี่ยครับ โอเค ง่ายๆเลยนะครับผม ต่อไปจะเป็นการ ใช้กับมือถือ Android นะครับ ก็มือถือ Android ก็ใช้ไม่ยากครับ ง่ายๆเหมือนกัน ก็กดที่ Screen Mirroring นะครับก็คือ นี่นะครับกดลากลงมาปุ๊บ เลือกที่เคียวว่า Screen Mirroring กดเข้าไป ปุ๊บเจอคำว่า Dongle กดเลือกเลยครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อ รอสักครู่นะครับผมมันก็กำลังเชื่อมสัญญาณกับตัว Dongle โอเคหลังจากเชื่อมแล้วภาพก็จะมาครับผมคราวนี้เราก็ สามารถเลือกได้จะเล่นอะไร ก็เล่นได้เลยอันนี้ครับเป็นตัวอย่าง นะครับ โอเค เนี่ยครับผม ใช้งานได้ปกติลื่นไหลนะครับผม ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีกว่าตัวเก่าๆก่อนหน้านี้นะครับผม โอเคครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สอนวิธีการติดตั้งนะครับ